รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนรายการโดย บริษัทปตทจำกัดมหาชน บริษัทบ้านปูจำกัดมหาชน สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการพลังงานวันนี้กับดิฉันพัชราวรรณเครือพันธ์นะคะ สาระความรู้ความเคลื่อนไหวในแวดวงพลังงานมีอะไรบ้าง เรานำมาฝากกันเป็นประจำเลยค่ะ ทุกวันพุธเวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบเอ็ดนาฬิกาทางช่อง เก้า MCOT HD วันนี้มีเรื่องราวอะไรมาฝากกันบ้าง ไปชมกันเลยค่ะ บริษัท สวอพแอนด์โก จำกัด บริษัทย่อยของบริษัทปตท.จำกัดมหาชน ผู้ให้บริการเครือข่ายแบตเตอรี่ swapping หรือการสลับแบตเตอรี่ที่ได้มาตรฐานสากล แก่ผู้ใช้งานรถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าแบบไม่ต้องรอชาร์จ ร่วมกับบริษัทโทริเซนไทยเอเจนซี่จำกัดมหาชนหรือ TTA บริษัทชั้นนำด้านการลงทุนในเชิงกลยุทธ์ พัฒนารถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าที่มีประสิทธิภาพ เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม และตอบโจทย์การใช้งานของกลุ่มไรเดอร์ ภายใต้แบรนด์ พี แปดสิบ Go จากบริษัท พี แปดสิบ Go จำกัด ซึ่งเป็นบริษัทในเครือของ TTA สามารถใช้งานสลับแบตเตอรี่ในระบบของ Swap and Go ได้ ตั้งเป้าเจาะตลาดกลุ่มผู้ประกอบอาชีพด้วยการขับรถมอเตอร์ไซค์หรือไรเดอร์นะคะ ถือเป็นทางเลือกใหม่ที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ให้กับผู้ใช้งานทั่วไปค่ะ โดยดร.บุรณินทร์รัตนสมบัติ รองกรรมการผู้จัดการใหญ่นวัตกรรมและธุรกิจใหม่ บริษัทปตท.จำกัดมหาชนพร้อมด้วยคณะผู้บริหารเข้าร่วม คุณเฉลิมชัยมหากิจสิริ กรรมการผู้จัดการใหญ่และประธานเจ้าหน้าที่บริหาร TTA และบริษัท พี แปดสิบ Go จำกัดกล่าวว่า ต้องการมีส่วนร่วมในการช่วยเหลือผู้ใช้รถมอเตอร์ไซค์ให้ความสำคัญต่อสิ่งแวดล้อม โดยเฉพาะในเรื่องของการลดปริมาณคาร์บอนฟุตปรินท์ซึ่ง TTA นะคะ มีธุรกิจในเครือคือสกูต้าค่ะ ซึ่งเป็นธุรกิจบริการเรียก Messenger ออนไลน์ และร้านพิซซ่าฮัท และในช่วงประมาณเดือนสิงหาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้นะคะ บริษัท พี แปดสิบ Go จะนำรถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้ารุ่นทดสอบ มาให้ไรเดอร์พิซซ่าฮัทและสกูต้าทดลองใช้งานก่อนในเฟสแรกค่ะ ซึ่งยังเป็นรุ่นที่ชาร์จแบตเตอรี่กับไฟฟ้าตามที่อยู่อาศัย และชาร์จที่ อี วี Charging Station ตามปั๊มน้ำมันได้เช่นกันค่ะ รถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าแบรนด์ พี แปดสิบ Go มีกำลังการผลิตเบื้องต้นประมาณการไว้ที่ร้อยละ สิบถึงยี่สิบ ของตลาดรถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าภายในประเทศ หรือ หนึ่งพัน ถึง สองพัน คันต่อปี ช่วงราคาตั้งแต่ ห้าหมื่น ถึง หนึ่งแสนสองพัน บาทค่ะ ในอนาคตนะคะ ผู้ใช้รถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าแบรนด์ พี แปดสิบ Go จะได้รับความสะดวกอย่างยิ่งเลยค่ะ เพราะสามารถสลับเปลี่ยนแบตเตอรี่กับเครือข่ายตู้สลับแบตเตอรี่ หรือ Battery Swapping Station ของ Swap and Go ซึ่งมีจุดให้บริการครอบคลุมพื้นที่หลายแห่งในกรุงเทพ และมีแผนขยายเพิ่มเติมอย่างต่อเนื่อง ลูกค้าที่สนใจให้อดใจรอปลายปีนี้หรือต้นปีหน้านะคะซึ่งจะมีบริการ สาม แบบนะคะ คือการให้เช่าใช้รถ แบบเช่าซื้อ และแบบขายขาด เพื่อมอบทางเลือกใหม่ที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมให้กับไรเดอร์ และผู้ใช้งานทั่วไป โดยจะเปิดให้ลงทะเบียนรับสิทธิ์ขับฟรี สาม เดือนนะคะ ผ่านเพจ Facebook พี แปดสิบ Go ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ ทางด้านคุณอาวีมาสิริแสงทักษิณ กรรมการผู้จัดการบริษัท Swap and Go จำกัดเปิดเผยว่า Swap and Go มุ่งให้บริการแพลตฟอร์มหรือโครงสร้างพื้นฐานสำหรับเครือข่ายแบตเตอรี่ Swapping หรือการสลับแบตเตอรี่แบบไม่ต้องรอชาร์จ ดำเนินการแบบสตาร์ทอัพ เน้นความคล่องตัว สามารถปรับกลยุทธ์การดำเนินงานให้สอดรับกับเทรนด์และเทคโนโลยีของโลกที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วความร่วมมือกับ พี แปดสิบ Go ในครั้งนี้นะคะ นับเป็นการพัฒนา อี วี Ecosystem เพื่อเตรียมความพร้อมในการเพิ่มจำนวนการใช้งานรถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าในประเทศไทย ผ่านการสร้างพันธมิตรทางธุรกิจ สู่เป้าหมายการลดก๊าซเรือนกระจกอย่างยั่งยืนค่ะ ไปต่อกันด้วยข่าวที่น่าสนใจจากปตท.กันค่ะ กลุ่มปตท.จับมือโรงพยาบาลสินแพทย์และโรงพยาบาลวิภาราม เปิดโครงการคุณรักโลก โลกรักคุณ ตั้งจุดเก็บซองยาพลาสติกใช้แล้ว นำไปรีไซเคิลสร้างมูลค่าเพิ่มตามหลักเศรษฐกิจหมุนเวียนค่ะ คุณกฤษอิ่มแสง ประธานเจ้าหน้าที่ปฏิบัติการกลุ่มธุรกิจปิโตรเลียมขั้นปลาย บริษัทปตท.จำกัดมหาชน และคุณสิทธิพานุพัฒนพงศ์ ประธานกรรมการผู้บริหารบริษัทสินแพทย์จำกัด พร้อมด้วยผู้บริหารกลุ่มปตท.และผู้บริหารเครือโรงพยาบาลสินแพทย์ ร่วมพิธีเปิดโครงการคุณรักโลก โลกรักคุณ ตั้งจุดเก็บซองยาพลาสติกใช้แล้ว เพื่อนำไปรีไซเคิลตามหลักเศรษฐกิจหมุนเวียน ซึ่งเป็นความร่วมมือระหว่างโครงการบริหารการสร้างประโยชน์ร่วม ธุรกิจปิโตรเลียมและการกลั่น กลุ่มปตท.หรือ Prism ร่วมกับโครงการ U-Turn Platform โดยบริษัท PTT Global Chemical จำกัดมหาชน จัดตั้งจุดรับซองยาใช้แล้วในพื้นที่โรงพยาบาลสินแพทย์ สี่ สาขา ได้แก่เทพารักษ์ ศรีนครินทร์ เสรีรักษ์ และรามอินทรา และโรงพยาบาลวิภาราม สอง สาขาได้แก่ พัฒนาการและชัยปราการ ในระยะทดลองดำเนินการเพื่อทำการเก็บข้อมูล ศึกษาความเป็นไปได้ในการนำพลาสติกจากซองยาใช้แล้วมาอัพไซคลิงให้เป็นผลิตภัณฑ์ใหม่ที่มีคุณภาพและมูลค่าสูงขึ้น ความร่วมมือระหว่างกลุ่มปตทและเครือโรงพยาบาลสินแพทย์ในครั้งนี้ ยังมีเป้าหมายให้ประชาชน ตระหนักถึงการบริหารจัดการขยะพลาสติกอย่างถูกต้อง เพื่อลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม เนื่องจากปัญหาการจัดการขยะพลาสติก ต้องอาศัยความร่วมมือจากทั้งผู้ใช้ ผู้ผลิตในทุกอุตสาหกรรม จึงจะสามารถบริหารจัดการได้อย่างมีประสิทธิภาพ และก่อให้เกิดการใช้ทรัพยากรอย่างยั่งยืนค่ะ บางจากในฐานะของ Communication Partner ของ เอเปก สองพันยี่สิบสอง Thailand นะคะ ร่วมเสวนา เอเปก and Business Sustainability ที่มหาวิทยาลัยมหิดลค่ะ ไปต่อกันด้วยบางจากในฐานะ Communication Partner ของ เอเปก สองพันยี่สิบสอง Thailand ร่วมเสวนา เอเปก and Business Sustainability ที่มหาวิทยาลัยมหิดลกันค่ะ คุณกลอยตาณถลาง ผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการใหญ่ สายงานสื่อสารองค์กรและกิจการเพื่อความยั่งยืน บริษัทบางจากคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชน ในนามบางจาก ร่วมเสวนาในการประชุมวิชาการระดับนานาชาติ และกิจกรรมระดมสมอง เอเปก Media Focus Group ครั้งที่ ห้า ภายใต้หัวข้อ เอเปก and Business Sustainability จัดโดยกระทรวงการต่างประเทศร่วมกับมหาวิทยาลัยมหิดลค่ะ การประชุมครั้งนี้นะคะเป็นส่วนหนึ่งของความร่วมมือในฐานะของ Communication Partner ของ เอเปก สองพันยี่สิบสอง Thailand เพื่อสนับสนุนการเป็นเจ้าภาพการจัดประชุมผู้นำเขตเศรษฐกิจ เอเปก หรือ เอเปก สองพันยี่สิบสอง และการประชุมที่เกี่ยวข้องตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ของประเทศไทยค่ะ โดยได้รับเกียรติจากคุณธานีทองภักดี ปลัดกระทรวงการต่างประเทศ และประธานเจ้าหน้าที่อาวุโสเอเปกกล่าวปาฐกถา พร้อมด้วยศาสตราจารย์นายแพทย์บรรจงมหายสวริยะ อธิบดีมหาวิทยาลัยมหิดลกล่าวเปิดกิจกรรม และคุณธานีแสงรัตน์อธิบดีกรมสารนิเทศและโฆษกกระทรวงการต่างประเทศ เป็นผู้ดำเนินการเสวนา อภิปรายเกี่ยวกับโมเดลเศรษฐกิจ บี ซี จี ของไทย และการดำเนินธุรกิจอย่างยั่งยืน ทั้งในด้านการแพทย์ สุขภาวะ และพลังงาน โดยนำเสนอตัวอย่างของอุตสาหกรรมที่ขับเคลื่อนด้วยโมเดลเศรษฐกิจ บี ซี จี รวมถึงการใช้นวัตกรรมเพื่อมุ่งสู่อนาคตที่ยั่งยืน โดยนำเทคโนโลยีนะคะ มาช่วยในการพัฒนา และก็อำนวยความสะดวกค่ะ คุณกลอยตาได้กล่าวถึงแนวทางความยั่งยืนที่กลุ่มบางจาก ได้มีการดำเนินงานมาตลอดนะคะ โดยน้อมนำแนวพระราชดำริเศรษฐกิจพอเพียงมาเป็นพื้นฐาน มีการดำเนินธุรกิจที่สอดรับกับ บี ซี จี โมเดล ผ่านหลากหลายผลิตภัณฑ์และโครงการ ทั้งการต่อยอดธุรกิจเชื้อเพลิงชีวภาพ สู่ Synthetic Biology การใช้น้ำในโรงกลั่นบางจากให้มีประสิทธิภาพสูงสุดโดยโรงกลั่นบางจากนะคะ เป็นโรงกลั่นรายแรกในไทยค่ะ ที่ได้รับใบรับรอง Water Footprint โครงการรีไซเคิลต่างๆนะคะ ที่เชิญชวนผู้บริโภคมาเข้าร่วมเช่น แก้วเพาะกล้า รักปันสุข ธุรกิจผลิตไฟฟ้าจากพลังงานสะอาด และแพลตฟอร์มการให้บริการรถจักรยานยนต์ไฟฟ้าวินโนนี่รวมถึงธุรกิจผลิตน้ำมันเครื่องบินจากน้ำมันพืชที่ใช้แล้ว หรือ เอส เอ เอฟ Sustainable Aviation Fuel ผลิตภัณฑ์เชื้อเพลิงอากาศยานชีวภาพ ที่บางจากจะเป็นผู้ผลิตรายแรกของไทย และแผนงาน บี ซี พี Net ของกลุ่มบางจาก เพื่อสนองตอบต่อเป้าหมายลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกเป็นศูนย์ หรือ Net Zero ภายในปีคศสองพันห้าสิบ ค่ะ
หลายคนเข้าใจว่าขับรถที่ความเร็วไม่สูงจะช่วยให้ประหยัดน้ำมันได้ แต่ความจริงแล้วการรักษาความเร็วที่คงที่และสม่ำเสมอเป็นปัจจัยหลักที่จะช่วยให้รถเราประหยัดน้ำมันได้ รถแต่ละคันประหยัดน้ำมันไม่เท่ากัน ดังนั้นขับช้าหรือขับเร็วก็กินน้ำมันเหมือนกัน เพียงเท่านี้เพื่อนๆก็จะเป็นส่วนหนึ่งในการใช้พลังงานอย่างคุ้มค่าและประหยัด
ขอต้อนรับสู่อนาคตที่การสื่อสารไร้ขีดจำกัด การใช้ชีวิตของคุณจะไม่เหมือนเดิม แบงค์ประชุมได้ทั้งทั้งที่อยู่บ้าน แม่ไม่มีขาดตอน มิวได้ไปในที่ที่ไม่ได้ไป
ไอ้มิ้ว แม่ตามไปเก็บผ้า
เอิร์ธได้เรียนจริงจัง เราจัดสรรคลื่นความถี่เพื่อรองรับเทคโนโลยีการสื่อสารที่หลากหลาย อย่างเท่าเทียมและทั่วถึงเพื่อให้อนาคตที่ดีเป็นของทุกคน
ดอยคำขอโทษที่น้ำผลไม้แต่ละรสชาติราคาไม่เท่ากัน
การที่น้ำผลไม้แต่ละรสชาติมีราคาไม่เท่ากัน อาจทำให้ผู้บริโภคสับสน ที่เราตั้งใจให้เป็นแบบนี้ เพื่อให้ผู้บริโภคได้ซื้อน้ำผลไม้ในราคาที่เป็นธรรม และยังได้ดื่มน้ำผลไม้ตามราคาของผลไม้นั้นจริงๆ ซึ่งเราเห็นว่าจะเป็นธรรมกับผู้บริโภค และยังเป็นวิธีที่จะส่งต่อรายได้ถึงเกษตรกรอย่างเหมาะสม
น้ำหนักรถมีผลต่อการสิ้นเปลืองน้ำมัน ผู้ประกอบการอาจคิดว่ายิ่งมากเท่าไหร่ก็ยิ่งคุ้มกำไรเท่านั้น แต่ในความเป็นจริง ยิ่งบรรทุกหนักมากเท่าไหร่ เครื่องยนต์ก็ยิ่งทดน้ำมันมากขึ้นตามไปด้วย แถมยังทำให้เครื่องยนต์และกลไกอื่นๆของรถมีอายุการใช้งานที่สั้นลง จึงขอแนะนำว่าควรบรรทุกแต่พอดี เพียงเท่านี้เพื่อนๆก็จะเป็นส่วนหนึ่งในการใช้พลังงานอย่างคุ้มค่าและประหยัด
เราเราวิ่งไปด้วยกันเถอะ เคียงข้างก้าวไปพร้อมกันฉันเธอ ในวันหนึ่งคงจะได้เจอ ทางที่เธอได้ส่องประกาย
ขอบคุณคนไทยที่ช่วยพาพวกเขากลับสู่ระบบการศึกษา ผ่านโครงการ PTT Virtual Run ลมหายใจเพื่อน้อง กลุ่มปตทเคียงข้างสังคมไทยด้วยลมหายใจเดียวกัน
สนับสนุนรายการโดย การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย สำนักงานคณะกรรมการกิจการกระจายเสียง กิจการโทรทัศน์ และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติ GGC สนับสนุนโครงการ Care the Wild ปลูกป้อง Plant and Protect นะคะ เพิ่มพื้นที่ป่าในประเทศไทย ลดภาวะโลกร้อนค่ะ GGC ได้สนับสนุนงบประมาณโครงการ Care the Wild ปลูกป้อง Plant and Protect สำหรับการปลูกป่าในชุมชนตำบลสหกรณ์นิคม อำเภอทองผาภูมิ จังหวัดกาญจนบุรี จำนวนพื้นที่ ยี่สิบ ไร่ และดำเนินกิจกรรมปลูกป่าร่วมกับผู้แทนของตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย กรมป่าไม้ และชุมชนตำบลสหกรณ์นิคมในพื้นที่ดังกล่าวกว่า สี่พัน ต้นค่ะ โดยชุมชนตำบลสหกรณ์นิคมจะดำเนินการบริหารจัดการดูแลตลอดระยะเวลา สิบ ปีเลยนะคะ รวมทั้งติดตามและรายงานผลดำเนินการแก่บริษัทอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้แปลงปลูกได้กลายเป็นส่วนหนึ่งของผืนป่าอย่างแท้จริงค่ะ ความร่วมมือในการสนับสนุนการปลูกป่าแห่งนี้นะคะ นอกจากจะเป็นการสร้างพื้นที่สีเขียวแล้ว ยังสามารถช่วยดูดซับก๊าซเรือนกระจกได้ถึง สามหมื่นหกพัน กิโลกรัมคาร์บอนไดออกไซด์เทียบเท่าต่อปีค่ะ คุณวโรภาสกิมชูวานิช ผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการสายงานพาณิชยกิจบริษัท Global Green Chemical จำกัดมหาชนกล่าวว่า ด้วยบทบาทความรับผิดชอบ ในฐานะบริษัทแกนนำในธุรกิจเคมีภัณฑ์เพื่อสิ่งแวดล้อม ที่มุ่งมั่นสนับสนุนการขับเคลื่อนการพัฒนาที่ยั่งยืน ตามเป้าหมายขององค์การสหประชาชาติ GGC จึงเข้าร่วมโครงการดังกล่าว โดยสนับสนุนงบประมาณสำหรับการปลูกป่าในพื้นที่ชุมชนตำบลสหกรณ์นิคม จังหวัดกาญจนบุรีค่ะ นับเป็นก้าวสำคัญที่เกิดขึ้นจากความร่วมมือของพันธมิตรและภาคีเครือข่าย ในการร่วมดูแลสิ่งแวดล้อมและสังคมตามแนวทาง อี เอส จี ต้นไม้ที่ปลูกนะคะจะช่วยดูดซับก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์จากชั้นบรรยากาศ ลดภัยแล้ง เพิ่มความอุดมสมบูรณ์ให้แหล่งต้นน้ำ และสร้างประโยชน์ในแง่ของการทำรงความหลากหลายทางชีวภาพ รวมกับผืนป่าโดยรอบ ตลอดจนสร้างมูลค่าในเชิงเศรษฐกิจให้แก่ชุมชน และจะเติบโตเป็นป่าที่สมบูรณ์และยั่งยืนต่อไปค่ะ ทางด้านคุณประทีปเอกฉันท์ผู้อำนวยการศูนย์ป่าไม้กาญจนบุรีกล่าวว่า ต้นไม้ที่นำมาปลูกจะประกอบไปด้วยต้นสัก ประดู่ ยางนา ตะเคียน ไม้แดง ไม้พยูง มะขามป้อม มะยงชิด ทุเรียน และเงาะเป็นต้น โดยจะเป็นการปลูกผสมผสานระหว่างไม้ป่าแทรกไม้ผล เพื่อสร้างพื้นที่ป่าและออกผลผลิตให้แก่ชุมชนในระยะยาว โดยชุมชนและชาวบ้านทุกคนจะเข้ามามีส่วนร่วมในการบริหารจัดการดูแล และปกป้องรักษา เพื่อสร้างความสมดุลให้กับระบบนิเวศ และเป็นต้นทางในการลดภาวะโลกร้อนอย่างยั่งยืน และในอีก สิบ ปีข้างหน้านะคะ พื้นป่าแห่งนี้จะเขียวขจี อุดมสมบูรณ์ กลายเป็นผืนป่าที่สามารถนำไปพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวได้ สร้างประโยชน์ให้กับชุมชน จนเกิดการสร้างงานสร้างอาชีพ และปกป้องโลกจากภาวะโลกร้อนอีกด้วยค่ะ การสร้างพื้นที่สีเขียวให้กับประเทศไทยนะคะ ต้นไม้ที่ปลูกทุกๆต้นค่ะ จะช่วยลดคาร์บอนไดออกไซด์นะคะ ช่วยลดภัยแล้ง เพิ่มความอุดมสมบูรณ์ให้แก่แหล่งต้นน้ำ และสร้างประโยชน์ทางชีวภาพ สร้างมูลค่าเพิ่มทางธุรกิจให้แก่ชุมชน ให้มีความสมบูรณ์และก็ยั่งยืนต่อไปค่ะ กรมพลังงานทดแทนและอนุรักษ์พลังงานนะคะ หรือพพร่วมกับ เอส แคป ค่ะ พัฒนาพลังงานทดแทนเพิ่มประสิทธิภาพการใช้พลังงานระดับจังหวัดนะคะ จัดทำแผนที่การนำทางการปรับเปลี่ยนสู่การใช้พลังงานสะอาดอย่างยั่งยืนต่อไปค่ะ ดรประเสริฐสินสุขประเสริฐ อธิบดีกรมพัฒนาพลังงานทดแทนและอนุรักษ์พลังงานหรือพพและมิสเตอร์หงเปงหลิว Director of Energy Division เอส แคป ร่วมส่งมอบแผนที่นำทางการพัฒนาพลังงานอย่างยั่งยืน หรือ Sustainable Energy Transition Roadmap โดยมีคุณจำรัดกังน้อย รองผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานี คุณนันทวัฒน์เจริญวัน รองผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานี และคุณสายทานประสงค์ความดี พลังงานจังหวัดเชียงราย ผู้แทนจังหวัดเชียงราย เป็นผู้รับมอบเพื่อใช้เป็นแนวทางในการพัฒนาพลังงานทดแทน และเพิ่มประสิทธิภาพการใช้พลังงานของแต่ละจังหวัด มุ่งสู่เป้าหมายความเป็นกลางทางคาร์บอน และการปล่อยก๊าซเรือนกระจกสุทธิเป็นศูนย์อย่างเป็นรูปธรรมค่ะ ดรประเสริฐกล่าวว่าการจัดทำแผนที่นำทางการปรับเปลี่ยนสู่การใช้พลังงานสะอาดอย่างยั่งยืน เป็นการดำเนินการภายใต้โครงการ Renewable Energy Technologies in Cities and Urban Planning for Renewable Energy Application in Thailand ซึ่งเป็นความร่วมมือระหว่างกรมพัฒนาพลังงานทดแทน และอนุรักษ์พลังงานหรือพพ กับคณะกรรมาธิการเศรษฐกิจและสังคมแห่งเอเชียแปซิฟิก หรือ เอส แคป เพื่อศึกษาและวิเคราะห์ข้อมูลการพัฒนาเทคโนโลยีพลังงานทดแทน ในระดับจังหวัด รวมถึงการทำแผนที่นำทางการปรับเปลี่ยน สู่การใช้พลังงานสะอาดอย่างยั่งยืน และพัฒนาศักยภาพบุคลากรในระดับท้องถิ่น ให้มีความรู้ความสามารถในการวางแผนการพัฒนาเทคโนโลยีพลังงานทดแทน และการเพิ่มประสิทธิภาพพลังงานที่สามารถนำมาใช้งานได้จริงโดยโครงการจัดทำแผนที่นำทางนี้นะคะ ได้มีการนำร่องกับ สาม จังหวัดได้แก่ จังหวัดอุดรธานี จังหวัดสุราษฎร์ธานี และจังหวัดเชียงรายค่ะ
หลายคนเข้าใจว่าขับรถที่ความเร็วไม่สูงจะช่วยให้ประหยัดน้ำมันได้ แต่ความจริงแล้วการรักษาความเร็วที่คงที่และสม่ำเสมอเป็นปัจจัยหลักที่จะช่วยให้รถเราประหยัดน้ำมันได้ รถแต่ละคันประหยัดน้ำมันไม่เท่ากัน ดังนั้นขับช้าหรือขับเร็วก็กินน้ำมันเหมือนกัน เพียงเท่านี้เพื่อนๆก็จะเป็นส่วนหนึ่งในการใช้พลังงานอย่างคุ้มค่าและประหยัด
ขอต้อนรับสู่อนาคตที่การสื่อสารไร้ขีดจำกัด การใช้ชีวิตของคุณจะไม่เหมือนเดิม แบงค์ประชุมได้ทั้งทั้งที่อยู่บ้าน แม่ไม่มีขาดตอน มิวได้ไปในที่ที่ไม่ได้ไป
จิมมิวแม่ตามไปเก็บผ้า
เอิร์ธได้เรียนจริงจัง เราจัดสรรคลื่นความถี่เพื่อรองรับเทคโนโลยีการสื่อสารที่หลากหลายอย่างเท่าเทียมและทั่วถึงเพื่อให้อนาคตที่ดีเป็นของทุกคน
ดอยคำขอโทษที่น้ำผลไม้ของเรามีชนิดผลไม้ที่แตกต่างจากท้องตลาดทั่วไป
เพราะเราไม่ได้นำเข้าผลไม้เข้มข้นจากต่างประเทศ ผลไม้ที่นำมาใช้เป็นผลไม้ที่ปลูกได้ในพื้นที่โรงงานหลวง เพราะเราไม่ต้องการเปลี่ยนวิถีชีวิตของชาวบ้าน เนื่องจากเป็นภารกิจหลักในการก่อตั้งดอยคำ ที่ต้องการให้ชาวบ้านมีความอยู่ดีกินดีอย่างยั่งยืน
น้ำหนักรถมีผลต่อการสิ้นเปลืองน้ำมัน ผู้ประกอบการอาจคิดว่ายิ่งมากเท่าไหร่ก็ยิ่งคุ้มกำไรเท่านั้น แต่ในความเป็นจริง ยิ่งบรรทุกหนักมากเท่าไหร่ เครื่องยนต์ก็ยิ่งทดน้ำมันมากขึ้นตามไปด้วย แถมยังทำให้เครื่องยนต์และกลไกอื่นๆของรถมีอายุการใช้งานที่สั้นลง จึงขอแนะนำว่าควรบรรทุกแต่พอดี เพียงเท่านี้เพื่อนๆก็จะเป็นส่วนหนึ่งในการใช้พลังงานอย่างคุ้มค่าและประหยัด
เราเราวิ่งไปด้วยกันเถอะ เคียงข้างก้าวไปพร้อมกันฉันเธอ ในวันหนึ่งคงจะได้เจอ ทางที่เธอได้ส่องประกาย
ขอบคุณคนไทยที่ช่วยพาพวกเขากลับสู่ระบบการศึกษา ผ่านโครงการ PTT Virtual Run ลมหายใจเพื่อน้อง กลุ่มปตทเคียงข้างสังคมไทยด้วยลมหายใจเดียวกัน
สนับสนุนรายการโดย บริษัทปตทจำกัดมหาชน บริษัทดอยคำผลิตภัณฑ์อาหารจำกัด กระทรวงพลังงานนะคะ เร่งผลักดันการลดใช้พลังงานภาครัฐลง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ พร้อมทั้งแนะนำพลังงานจังหวัดนะคะ ในการเร่งให้ข้อมูลประชาชน ในการใช้พลังงานอย่างมีประสิทธิภาพค่ะ คุณกุลิศสมบัติสิริ ปลัดกระทรวงพลังงานกล่าวว่า การจัดประชุมเชิงปฏิบัติการในวันนี้ เป็นการมอบนโยบายด้านพลังงานให้กับพลังงานจังหวัด มีการเน้นย้ำเป้าหมายการลดใช้พลังงานในภาครัฐร้อยละยี่สิบ โดยมีพลังงานจังหวัดเป็นกลไกสำคัญในการประสาน และส่งต่อข้อมูลด้านการประหยัดและอนุรักษ์พลังงาน ผ่านคณะกรรมการระดับจังหวัดโดยจะมีกำหนดตัวชี้วัดและมีการใช้ข้อมูล Energy Utilization Index หรือ อี ยู ไอ ในการตรวจสอบ และการวัดผลการดำเนินงาน รวมถึงในอนาคตอันใกล้นี้นะคะ จะมีการกำหนดมาตรการที่เกี่ยวข้องกับการประหยัดพลังงานในภาคประชาชน ภาคอุตสาหกรรม ผู้ประกอบการทั้งขนาดเล็กและขนาดใหญ่ เพื่อกระตุ้นให้มีการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมในการใช้พลังงาน รวมทั้งการให้ข้อมูลแก่ผู้ประกอบการ ในการปรับเปลี่ยนให้หันมาใช้พลังงานทดแทนให้มากขึ้น ซึ่งหากทุกภาคส่วนมีการใช้พลังงานอย่างมีประสิทธิภาพ และเหมาะสม ก็จะสามารถลดการนำเข้าพลังงาน ซึ่งจะถือว่าเป็นการลดภาระค่าใช้จ่ายด้านพลังงานให้กับประเทศได้อีกทางนึงค่ะ ไอ อาร์ พี ซี นะคะร่วมมือกับ พี ซี สยามค่ะเปิดตัวคลังน้ำมันร่วมนะคะเพื่อเสริมความมั่นคงด้านพลังงานของภาคใต้ค่ะ คุณวนิดาอุทัยสมนภา รองกรรมการผู้จัดการใหญ่สายพาณิชยกิจและการตลาดบริษัท IRPC จำกัดมหาชนหรือ IRPC กล่าวว่าบริษัทพร้อมพัฒนาไปสู่การเป็นประตูเศรษฐกิจแห่งภูมิภาคที่มีศักยภาพในการเชื่อมโยงโครงข่ายคมนาคมขนส่งและเป็นศูนย์กลางการจำหน่ายผลิตภัณฑ์น้ำมัน IRPC จึงได้ร่วมกับบริษัท พี ซี สยามปิโตรเลียมจำกัดหรือ พี ซี สยามเปิดคลังน้ำมันร่วมที่ตำบลบางกุ้งอำเภอเมืองจังหวัดสุราษฎร์ธานีเพื่อขยายธุรกิจไปยังภาคใต้ของประเทศนอกจากจะสร้างความมั่นคงทางธุรกิจให้กับสองบริษัทแล้วนะคะยังช่วยสร้างความมั่นคงด้านพลังงานสามารถรองรับความต้องการใช้พลังงานของภาคการขนส่งและคมนาคมได้สร้างเสริมเสถียรภาพการเติบโตทางเศรษฐกิจของจังหวัดสุราษฎร์ธานีและสนับสนุนการเติบโตให้กับภาคใต้อีกทางหนึ่งด้วยค่ะ ทางด้านคุณวิชวุฒิจินโตผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีกล่าวว่าการเปิดคลังน้ำมันร่วมระหว่าง IRPC และ พี ซี สยามในครั้งนี้จะเป็นประโยชน์อย่างยิ่งต่อผู้ประกอบการค้าน้ำมันรายย่อยและเป็นผลดีต่อประชาชนในพื้นที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีและจังหวัดใกล้เคียงด้วยค่ะ ทั้งนี้คุณพรทิพย์เหลืองกำธรรองประธานกรรมการบริหาร พี ซี สยามกรุ๊ปในนามบริษัท พี ซี สยามปิโตรเลียมจำกัดกล่าวว่าบริษัท พี ซี สยามปิโตรเลียมจำกัดและบริษัท IRPC จำกัดมหาชนนั้นเป็นพันธมิตรที่ดีต่อกันที่จะร่วมกันเชื่อมโยงตลาดพลังงานสู่ภาคใต้ที่พร้อมเติบโตและก้าวไปพร้อมกับชุมชนและท้องถิ่นค่ะ คลังน้ำมันแห่งนี้นะคะตั้งอยู่บนพื้นที่ สี่สิบ ไร่ เป็นคลังน้ำมันที่ครบวงจรประกอบด้วยถังเก็บบรรจุภัณฑ์น้ำมันดีเซลถังเก็บบรรจุภัณฑ์น้ำมันแก๊สโซฮอลจำนวน ยี่สิบเจ็ด ถัง ความจุรวมทั้งหมด ห้าสิบ ล้านลิตร พร้อมด้วยสิ่งอำนวยความสะดวกและระบบจัดการที่ทันสมัยทั้งท่าเรือและระบบจ่ายน้ำมันทางรถที่มีประสิทธิภาพได้มาตรฐานสากลมีมาตรฐานความปลอดภัยได้รับการรับรองใบอนุญาตประกอบกิจการคลังน้ำมันผ่านการพิจารณาจากกรมธุรกิจพลังงานอีกด้วยค่ะ ความเคลื่อนไหวในแวดวงพลังงานยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะจะมีเรื่องราวอะไรต่อนั้นไปชมกันเลยค่ะ GULF เคาะดอกเบี้ยหุ้นกู้ สี่ ปี สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ และ เจ็ด ปี สามจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ขาย สิบห้าถึงสิบเจ็ด สิงหาคมนี้ ผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังและ เก้า สถาบันการเงินค่ะ สำหรับช่องทางการจัดจำหน่ายแบ่งเป็นหุ้นกู้ดิจิทัลอายุ สี่ ปีและ เจ็ด ปี ผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตัง เปิดจองซื้อขั้นต่ำ หนึ่งพัน บาท ทวีคูณครั้งละ หนึ่งพัน บาท และหุ้นกู้ทั่วไปอายุ สี่ ปีและ เจ็ด ปี ผ่าน เก้า สถาบันการเงิน เปิดจองซื้อขั้นต่ำ หนึ่งแสน บาท และทวีคูณครั้งละ หนึ่งแสน บาทค่ะ คุณยุพาพินวังวิวัฒน์ประธานเจ้าหน้าที่บริหารด้านการเงิน บริษัท Gulf Energy Development จำกัดมหาชนเปิดเผยว่า หุ้นกู้ Gulf ได้รับความสนใจจากผู้ลงทุนอย่างต่อเนื่อง ผู้ที่สนใจจองซื้อหุ้นกู้ Gulf สามารถศึกษารายละเอียดเพิ่มเติมได้จากหนังสือชี้ชวน ได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เอส อี ซี ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช ค่ะ สำหรับข้อมูลรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ สามารถติดตามอ่านได้ที่เว็บไซต์พลังงานวันนี้ หรือที่ขึ้นบนหน้าจอนี้ได้เลยค่ะ ดับเบิลยู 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 ดอท พลังงานวันนี้ ดอท คอม และนี่คือสาระความรู้ความเคลื่อนไหวที่เรามาฝากกันเป็นประจำเลยนะคะ ท่านสามารถรับชมรายการย้อนหลังได้ทางเว็บไซต์ Facebook และ YouTube พลังงานวันนี้ หรือที่ขึ้นบนหน้าจอนี้ได้เลยค่ะ กลับมาพบกันใหม่นะคะ ทุกวันพุธเวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบเอ็ดนาฬิกาทางช่อง เก้า MCOT HD วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ